ไม่ต้องร้องไห้ลูกไม่ต้องร้องไห้ ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
โค้ชอ๊อดเก่งมากโค้ชอ๊อดสู้
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ เธอ เหนื่อย เหนื่อยแต่สนุกและมีความสุขมาก
เราต้องเอาชาติไทยกลับด้วย
เรา เราอยากจะบอกว่า หลายคนไม่รู้หรอกว่า นักกีฬาเขาแบกความหวังของคนทั้งชาติไว้แค่ไหน เวลาเขาแข่งเสร็จเขาแพ้เขาไม่ได้อยากแพ้ แต่ว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่า นอกเหนือจากต้องทำตัวเองให้เก่งเพื่อจะสู้กับ นักกีฬาคู่ต่อสู้ทีมระดับโลกทั้งหลายแล้ว เขายังต่อสู้กับความกดดันที่ตัวเองต้องทำจากความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศอย่างวันนี้นักกีฬาเขาแข่งเสร็จเขาแพ้ตุรกีแบบสู้ได้ แต่เขาร้องไห้นะแต่เออเขากอดคอร้องไห้กัน พี่บอยมีความรู้สึกว่า นี่คือบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนที่เป็นกองเชียร์หรือว่าคนที่ดูอยู่นอกสนามรู้ว่า มันไม่ได้ง่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันกดดันน้องเขามากวันนี้ น้องเพียว อัจฉราพรคงยศเป็นกัปตันทีม ร้องไห้หลายๆคนบรรยากาศมัน มันเศร้าเนาะมันเศร้าไม่ใช่ว่าแพ้มันเศร้าเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำให้คนไทยทั้งประเทศผิดหวัง ซึ่งพี่บอยให้กำลังใจน้องกอดน้องแล้วบอกว่าน้องทำดีที่สุดแล้วและพี่บอยก็รู้สึกแบบนั้นเสมอมาว่า ทุกๆคนทำดีที่สุด ในเมื่อทั้งชาติ เรามีผู้หญิงเก่งอยู่เท่านี้เราก็ต้องพัฒนา เราต้องเชียร์แบบ กองเชียร์ที่ ไม่สร้างกดดัน ไม่สร้างภาระกดดันให้เด็กๆเนาะเราเชียร์แบบ แบบบริสุทธิ์มากๆอ่ะพี่บอยให้กำลังใจน้องๆเขานะแล้วก็วันวันอาทิตย์นี้เราจะเจอกันที่กับฝรั่งเศสอีกก็แน่นอนว่าพี่บอยก็จะเชียร์นะคะแล้วก็วันนี้เสียน้ำตาให้กับน้องๆเพราะว่าเป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจที่น้องรักชาติเหมือนกับพวกเราทุกคนค่ะ พี่บอยรายงานจากเมืองจีนนะคะ บ๊ายบาย